Everest Titanium Plus นะคะ คันนี้นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,599,000 บาทค่ะ ระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะคะ ก็ยังมี lane keeping ให้นะคะ ในรุ่นนี้แม็กเดิมซึ่งเป็นแม็กขนาด 20 นิ้วของ Ford ใส่ยาง BF ให้นะคะท้ายแบบ GLC โคมดำนะคะ อันนี้จะเป็นไฟตัดหมอกท้ายให้นะคะ เป็นไฟตัดหมอกแบบทับทิมนั่นเองค่ะ เป็นไฟเปิด panoramic moonroof ได้นะคะ ง่ายดายโดยที่ปลายนิ้วสัม moonroof นะคะ panoramic moonroof ปิดม่านได้แบบนี้นี่ค่ะ นี่เลย ว้าวไหมว้าวไหม อันนี้เปิดกดเปิดแบบนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ วันนี้ค่ะเนมีรถ Ford Everest นะคะ มารีวิวนะคะ เป็น Ford Everest Titanium Plus นะคะ คันนี้นะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,599,000 บาทค่ะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะ 180 แรงม้านะคะ แรงบิดที่ 420 นิวตันเมตรนะคะ คันนี้มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติแบบ 10 สปีดนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ panoramic moonroof เนาะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดนะคะ ว่าแต่ละจุดมีอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้นะคะเนแต่งเป็นชุดแต่งแบบ victor นั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ชุดแต่ง victor นะคะ วันนี้ก็ใส่เป็น สีบรอนซ์เงินเนี่ยจะตัดกับสีดำเงานะคะ เป็นเซตแบบนี้เนาะ ค่ะ ก็จะมาทั้งเซตแบบนี้นะคะ เป็นงานครอบเนาะครอบด้านหน้าเป็นครอบกันชนหน้าไปเลยนะคะ เราไม่ได้ถอดกันชนหน้าเดิมออกนะคะ เราเอาชุด victor ตัวนี้มาครอบแบบนี้นะคะ วันนี้ลูกค้าเลือกเป็นกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าแบบม้ามัสแตงนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นตัวม้าสีโครเมียมนะคะ แล้วก็มีไฟนะคะ LED ทั้งหมด 3 จุดเนาะแล้วก็บนฝากระโปรงก็จะมีตัวหนังสือ อะคริลิกนะคะ เป็นคำว่า Everest นะคะ เป็นสีโครเมียมนั่นเองค่ะ แบบนี้เลยเป็นเดิมนะคะ จากโรงงานนะคะ ตัวนี้เนาะมาจากโรงงานให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ในรุ่นนี้นะคะจะมีเซ็นเซอร์นะคะ เป็นเซ็นเซอร์ เตือนกันชนด้านหน้านะคะ พร้อมกับระบบตรวจจับ เขาเรียกว่าเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะคะ ซึ่งจะใช้เรดาร์จากด้านบนนี้เนาะแล้วก็ยังมี lane keeping ให้นะคะ ในรุ่นนี้ lane keeping ก็ใช้งานจากตัวเรดาร์กับเจ้า กล้องนะคะ กล้องหน้ารถนะคะ เป็นเรดาร์ด้านบนนู้นเนาะก็มี lane keeping ให้นะคะ เตือนเวลาลูกค้าขับออกนอกจราจรโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวนั่นเองค่ะ ก็ พวงมาลัยเนี่ยจะหน่วงให้นะคะ เป็นแบบหน่วงแบบคืนนิดนึงเนาะเพื่อไม่ให้เราเกิด การทรงตัวที่ เขาเรียกว่าเวลาป้องกันการหลับในอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยังมีระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะคะ ซึ่งเวลาทำงานก็ใช้ทำงานคู่กับเจ้า Cruise Control เนาะ จะมี Adaptive Cruise Control ให้ด้วยนะคะ ในรุ่นนี้เป็นการรักษาระยะห่างรถคันหน้านะคะ ลดอาการเมื่อยล้านะคะ เวลาลูกค้าขับทางไกลเดินทางต่างจังหวัดนะคะ และยังมาพร้อมกับไฟหน้านะคะ ไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟหน้าแบบ Bi LED ค่ะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ อันนี้จะเป็นตัวใหม่แล้วนะคะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ เนทำการ custom นะคะ จากโคมเดิม เป็นไฟหน้าแบบ Mustang นะคะ เป็นไฟหน้าแบบไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้นะคะ เป็นสีเหลืองเนาะ เป็นไฟ3ขีดแบบนี้เป็น Mustang นะคะ แล้วก็ยังใส่ไฟเลดเป็นไฟ blue eye นะคะ อันนี้จะเป็นไฟสีฟ้านะคะ แบบนี้ แล้วก็ยังมีวงแหวนนะคะ เป็นวงแหวน LED นะคะ เป็น LED สีขาวให้ใส่เพิ่มเติมนะคะ เป็นงาน custom นะคะ ใช้โคมเดิมนะคะ รับประกันไม่มีการน้ำเข้านะคะ แล้วก็ไม่มีไอน้ำเข้าเนาะตรงนี้นะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมไฟ daytime running light นะคะ ตรงนี้ด้วยนะคะ คันนี้เนี่ยติด ครอบไฟหน้านะคะ เป็นสีดำเงาให้กับคุณลูกค้านะคะ ในส่วนของไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟหน้า bi LED แล้วยังมีไฟเปิดไฟสูงให้นะคะ อัตโนมัติ เวลาลูกค้าขับกลางคืนเนาะเวลาเดินทางไกลๆนะคะ ไม่มีรถสวนทางมานะคะ ไฟหน้าตรงนี้ถ้าเราปรับออโต้ไว้เนี่ยเขาจะปรับเป็น ไฟสูงให้อัตโนมัตินะคะ เพื่อให้เรามองเห็นได้ชัดเจนขึ้นเนาะบางทีเราขับไปอย่างเงี้ยอาจจะมีการลืมเปิดไฟสูงนะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะทำงานให้ก็คือเปิดไฟสูงให้อัตโนมัตินะคะ เวลามีรถสวนทางมานะคะ ก็จะปรับเป็นไฟต่ำให้อัตโนมัตินะคะ ซึ่งก็สะดวกสบายมากขึ้นเนาะเวลาเราขับทางไกลนะคะ ในรุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะออปชั่นครบนะคะ เพราะว่า มีให้ทุกอย่างเลยทั้งระบบความปลอดภัยแล้วก็ความสะดวกสบายให้นะคะ ระบบความปลอดภัยเนี่ยก็จะมีระบบเบรก ABS นะคะ EBD เนาะช่วยกระจายแรงเบรกนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมระบบป้องกันรถพลิกคว่ำนะคะ แล้วก็มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินให้ด้วยในรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ด้านข้างเนี่ยเนแต่งเป็น คิ้วล้อค่ะ คิ้วล้อนี้จะเป็นคิ้วล้อของชุด victor นะคะ จะเป็นคิ้วล้อแบบเรียบติดกับตัวรถนะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ ลูกค้าเปลี่ยนแม็กเนาะเป็น turn แม็กเดิมนะคะเป็น turn ยางเดิมนะคะแม็กเนี่ยจะเป็นแม็กเดิม ซึ่งเป็นแม็กขนาด 20 นิ้วของ Ford นะคะ เป็นแบบนี้ยังมีโลโก้ Ford อยู่นะคะ เราทำการ พ่นสีให้นะคะ เป็นสีดำเงานะคะ เพื่อให้รับกับตัวรถเนาะเพื่อให้รับกับชุด victor ที่เป็นสีดำเงาด้วยนะคะ และยังใส่ยาง BF ให้นะคะ เป็นยาง BF Goodrich นะคะ เป็นยาง AT นะคะ เป็นยางที่ออฟโรดที่ลุยได้ทุกสภาพถนนนะคะ ไม่ว่าจะทางเรียบหรือทางขรุขระนะคะ ก็สามารถลุยได้เลยนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ ซีรีส์ของยางคันนี้เนี่ยเป็น 27555 R20 นั่นเองค่ะ ระบบเบรกของเราเนี่ยดิสเบรกทั้งหมด 4 ล้อเลยนะคะ มีดิสเบรกให้ทั้งหมด 4 ล้อเนาะ นี้เลย เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันบ้างนะคะ คันนี้เนี่ยด้านข้างเนี่ยเนติดพวกครอบ กระจกนะคะ ครอบโลโก้นะคะ เป็นสีดำเงาให้ แล้วก็ยังใส่ไฟตรงนี้นะคะ เป็นไฟวิ่งนะคะ เป็นไฟ LED ให้นั่นเองค่ะ แล้วก็พวกเบ้ารองกับครอบมือจับอันนี้ติดตั้งเพิ่มนะคะ ในรุ่น Titanium Plus นะคะ จะเดิมทีจะมาเป็นสีโครเมียมนะคะ อันนี้ใส่เพิ่มเติมให้ เน้นเป็นสีดำเงานั่นเองค่ะ ส่วนด้านบนค่ะ ใส่คิ้วกันสาดเพิ่มเติมให้นะคะ แล้วก็ทำแรปหลังคา ด้านบนนะคะ เป็นหลังคาดำนะคะ เป็นดำด้านเนาะแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของฟิล์มนะคะ ฟิล์มเนี่ยวันนี้ต้องการความเข้มนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นฟิล์ม 60-80% รอบคันนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ รับประกัน 8 ปีเนาะ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันบ้างค่ะ ด้านท้ายเนี่ยวันนี้ก็ใส่ครอบเป็นครอบถังน้ำมันนะคะ ครอบถังน้ำมันใส่เป็นสีดำเงาให้นะคะ พร้อมโลโก้เอเวอเรสต์ตรงนี้นะคะ ส่วนด้านในเนี่ยสามารถ เติมน้ำมันเชื้อเพลิงรองรับถึง B20 เลยนะคะ ถังน้ำมันบรรจุได้ถึง 80 ลิตรนะคะ วิ่งยาวๆไปเลยเนาะ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันบ้างค่ะ ด้านท้ายวันนี้เนี่ยใส่เป็นไฟท้ายแบบ GLC โคมดำนะคะ อันนี้จะเป็นไฟงาน GLC เนาะ เปลี่ยนทั้งโคมนะคะ ของเก่าคืนให้นะคะ ใส่คาดท้ายค่ะ คาดท้ายเป็นเอเวอเรสต์แบบมีไฟ เวลาเบรกเป็นสีแดง เวลาถอยจะเป็นสีขาวนั่นเองค่ะ ด้านท้ายเนี่ยค่ะ เป็นชุด victor นะคะ ชุด victor เนี่ยจะมาพร้อมปลายท่อนะคะ เป็นปลายท่อคู่เนาะ ปลายท่อคู่อันนี้จะเป็นปลายท่อแบบหลอกนะคะ ส่วนท่อจริงเนี่ยออกจากด้านขวาอยู่ด้านในนี้นะคะ คันนี้ไม่ได้แต่งท่อเนาะ แล้วก็ใส่เป็นไฟตัดหมอกท้ายให้นะคะ เป็นไฟตัดหมอกแบบทับทิมนั่นเองค่ะ เป็นไฟ LED นะคะ คันนี้เนี่ยมีระบบความปลอดมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้นะคะ ทั้งหมด 4 จุดนะคะ เป็นเสียงกะระยะ พร้อมกับ กล้องมองหลังนะคะ กล้องมองหลังจะฝังอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นกล้องมองหลังให้นะคะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันค่ะ ข้างในเป็น7ที่นั่งนะคะ เบาะ เวลาเปิด ฝาท้ายเนี่ยเป็นไฟฟ้า แล้วก็เปิดจากแฮนด์ฟรีได้นะคะ กุญแจอยู่ในกระเป๋าเปิดได้เนาะ แล้วก็ เปิดได้จากด้านใน แล้วก็เปิดได้จากกุญแจรถด้วยนะคะ ด้านในเนี่ยวันนี้นะคะ ใส่เป็นพวก พรมเป็นพรม 5D นะคะ เป็นอันนี้จะเป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะ ออกคล้ายๆสีกาแฟนั่นเองค่ะ เดินด้ายด้วยสีทองนะคะ ดูหรูหราแล้วก็พรีเมียมมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยเป็น Titanium Plus นะคะ จะมี panoramic moonroof มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เนก็เปิดเฉพาะผ้าไว้ให้เนาะ จริงๆเราสามารถเปิดกระจกได้นะคะ เดี๋ยวสาธิตให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ แอร์ก็จะเป็นแอร์ราวข้างบนแบบนี้เนาะ มีตู้แอร์ทั้งหมด2ตู้นะคะ แล้วก็ด้านหลังนั่งได้อีก2ที่ ตอนนี้เราพับ ไว้เนาะ เก็บของคืนกับลูกค้านะคะ ไปส่งรถให้ลูกค้าเนาะ เบาะด้านหลังก็พับปรับไฟฟ้าแบบนี้นะคะ เวลากดง่ายๆแค่ปลายนิ้วสัมผัส เปิด กดแถวที่3นะคะ เบาะแถวที่3ปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าแบบนี้เลย สะดวกสบายแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะในรุ่นนี้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่อยากจะดูเป็นรุ่นสปอร์ตหรือ ตัวเทนก็สามารถสอบถามมาได้นะคะว่า แตกต่างกันยังไงเนาะ เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะคะ สำหรับแถวที่2เนาะเปิดให้ดูนะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ นั่งได้3ที่นั่งนะคะ พร้อมเข็มขัดนิรภัยนะคะ นี่เลย พรมเนี่ยเราปูให้เต็มคันเลยนะคะ เป็นพรม 5D นะคะ แบบนี้เลยค่ะ พรม 5D ปูให้เต็มคันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ขออนุญาตพาดูด้านในนะคะ ข้างในของเราเนี่ยคอนโซลเนี่ยจะเป็นคอนโซลหุ้มหนังนะคะ เดินได้ด้วยสี เป็นสีเทาเข้มแบบนี้นะคะ พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเนาะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าพร้อม multifunction บนพวงมาลัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น cruise control ล็อกความเร็วบนพวงมาลัยนะคะ พร้อม Adaptive Cruise Control นะคะ แอร์ปรับซ้ายขวาได้นะคะ แยกซ้ายขวาได้นะคะ ปรับอุณหภูมิซ้ายขวาได้เลยนะคะ Cruise Control พร้อม Adaptive Cruise Control นะคะ แล้วก็ยังมี Lane Keeping นะคะ นี่ค่ะ เตือนเวลาขับออกนอกจราจรเนาะ Cruise Control เนี่ยใช้งานยังไงก็เวลาลูกค้าขับไปความเร็วประมาณ100หรือ120ลูกค้าก็กดตรงนี้เนาะมันก็จะขึ้นเป็นตัว Cruise Control เป็นรูปแบบบนนี้บนพวงมาลัยเลยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากจะล็อกความเร็วไว้ที่120เนี่ยลูกค้าก็กดเซตหรือกด บวก1ครั้งนะคะ พอตรงนี้มันเป็นด้านหน้ามันเป็นสีเขียวปุ๊บการทำงานของเขาก็คือจะใช้งานนะคะ แล้วเราจะสามารถใช้คู่กับ Adaptive Cruise Control ปุ่มนี้ได้ด้วยนะคะ ก็คือรักษาระยะห่างก็คือสามารถปรับระดับได้ว่าจะให้ห่างแล้วเบรกขนาดไหนเนาะมีทั้งหมด4ระดับนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นระบบควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยไม่ว่าจะเป็น เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ รับสายวางสายเนาะแล้วก็เป็น Siri นะคะ สั่งด้วยเสียงเป็นภาษาไทยเนาะสามารถสั่งเปิดแอร์ได้นะคะ อุณหภูมิ 22 องศา
ตั้งอุณหภูมิเป็น 22
ค่ะ ตรงนี้ก็สามารถใช้งานง่ายได้นะคะ ในรุ่นนี้นะคะยังมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยทั้งหมด 7 จุดด้วยทีเดียวค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เกียร์นะคะจะเป็นเกียร์ 10 สปีดเนาะก็สามารถใช้เป็นเกียร์แบบโหมดสปอร์ตได้นะคะ เข้ามาที่โหมดสปอร์ตเนาะอัตราการเร่งก็จะสามารถทำให้เรา รอบเครื่องมันจะ เหยียบมาเร็วขึ้นเนาะแล้วก็สามารถ ปรับเปลี่ยนเกียร์ได้บนหัวเกียร์นี้นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติได้เลยนะคะ ในรุ่นนี้มีระบบป้องกันการลื่นไถลให้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับปุ่ม ช่วยจอดเทียบข้างให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะอันนี้ก็จะสามารถปิดด้านหลังปิดไอ้พวก เซ็นเซอร์ถอยหลังได้นะคะ ตรงนี้เนาะ คันนี้ก็ใส่ ติดตั้งเป็นกล้องนะคะ เป็นกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้ารถ แล้วก็กล้องบันทึกหลังรถให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เปิด panoramic moonroof ได้นะคะ ง่ายดายโดยที่ปลายนิ้วสัมผัสแบบนี้เลยนะคะ รับลมรับอากาศเวลาลูกค้าเดินทางต่างจังหวัดนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มอากาศเข้า หน้าหนาวแล้วนะคะ ก็เอเวอเรสต์ถือว่าตอบโจทย์ที่สุดเนาะตอนนี้นะคะ เดินทางท่องเที่ยวนะคะ ช่วงปีใหม่นะคะ หรือช่วงอากาศเย็นๆนะคะ รับลมหรือรับอากาศเย็นๆเนาะหลังจากที่อยู่บ้านมานานนะคะ กับ work from home นะคะ กับการทำงานนะคะ ก็ ถ้าลูกค้าท่านไหนเนาะที่ มีแผนที่จะท่องเที่ยวช่วงปลายปีหรือสิ้นปีนี้นะคะ ก็ แนะนำเป็น Ford Everest เนาะสามารถพาคุณลูกค้าไปได้ทุก เส้นทางนะคะ โดยปลอดภัยแล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบต่างๆ ที่คอยอำนวยความสะดวกให้ แล้วก็ระบบความปลอดภัยที่คอยช่วย ควบคุมก่อนเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุให้ด้วยนั่นเองค่ะสำหรับเจ้าคันนี้เนี่ย Ford Everest เนี่ยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆ 15,000 โลหรือ 1 ปีนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์แล้วก็เกียร์รับประกัน 10 ปี หรือ 150,000 กิโล อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจแคมเปญก็สามารถทักทายมาได้ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลด ไม่ว่าจะเป็นของแต่ง ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย 0%ตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นอยู่นะคะสำหรับ 0%ยังไงก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ทางช่องทางด้านล่างสำหรับวันนี้ได้ขออนุญาตจบคลิป Everest ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเนาะคลิปต่อๆไปที่เนะ นำรถแต่งสวยๆนะคะ มารีวิวให้คุณลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันนะคะ สำหรับราคานี้ก็คุ้มนะคะ 1,599,000 บาท สีขาวมุกนะคะ เพิ่ม 10,000 บาทเนาะ แล้วก็สี Deep Crystal Blue นะคะ หรือสีน้ำเงินก็เพิ่ม 10,000 บาทนั่นเองค่ะ อันนี้ลงตัวมากๆเลย